กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วผมบอกตามตรงเลยครับว่า มือสับเบอร์เล่นเนี่ยอย่างผมคนหนึ่งครับหรือว่าเช่นผมคนหนึ่งครับ ไม่มีทางครับ ที่จะมี ยู เอ็น ซี ครับท่านแต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นมีแน่ทุกคนครับจะน้อยจะมากแค่นั้นเองนะครับ สำหรับปีพศนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองนี้ก่อนนะครับท่านเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองสลับเรียบโอ้โห สุดยอดครับท่าน ตรงมุมขอบนี่มีไหม ไม่มีเลยนะครับท่าน โอเคมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน เจ๋งเป้งทีเดียวครับจะได้เจอแบบนี้ได้ โอเคนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่มองไม่ค่อยชัดเลยครับ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ชัดแล้วครับท่าน นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับท่าน ประเทศไทยครับอักษรบิว สามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับ อักษรบิวนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน สองห้าห้าสี่นะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่เก้าเลยนะครับเนี่ย อันดับที่เก้านะครับสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี้นะครับท่านราคาสูงทีเดียวนะครับ ส่วนเหรียญที่ส่วนเดี๋ยว ส่วนตรงกลางนี่คือพระปางวัดดุลลาวรารามต่อลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่ เก้าเลยนะครับท่าน อันดับที่เก้านะครับ จำนวน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สามล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน สามล้านเหรียญพอดีพอดีพอดีเลยนะครับท่าน ในระดับยนตรีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทพอดีพอดีครับท่าน สามร้อยบาทเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ